สำหรับวันนี้นะครับ F2 ผมก็ได้ก็คือครบ 3 วันเนาะวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 เพราะนั้น F3 ผม F2 ผมมี 3 ขวดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะออกลูกออกมาเป็น อันนี้เป็นขวดเปล่านะครับ ขวดเปล่าที่ผมต้องแยกมาเอา F2 มาใส่ขวดเล็กนะครับ จริงๆ ขวดเล็กเนี้ยอันนี้เป็นขวดเปล่าที่พ่อบ้านเขาซื้อมานะ ถ้าขวดเล็กนี่ก็ประมาณ 3.4 เหรียญ ถ้าขวดใหญ่เนี่ย ถ้าซื้อเขาก็ 9.4 เหรียญประมาณครับ อันนี้ผมก็ทำเองครับ <laughs> ทำเองกินเองเลยนะครับ อันนี้คือ F2 แต่อันนี้ F1 ครับ สังเกตนะครับ F1 เนี่ยเราไม่ได้ปิดฝานะครับ F2 เราปิดฝาสนิทนะครับ F1 อย่างต่ำ7วันถึง 21 วัน แต่ว่าถ้าใครเป็นคีโต ถ้าใครทำ fasting ไม่มี คือซีเรียสเรื่อง sugar เรื่องน้ำตาล ก็หมักให้ได้ 21 วันนะครับ น้ำตาลจะหมด F2 F2 ปิดฝาสนิทเรียบร้อยอย่างต่ำก็คือ 3 วันนะครับ แต่ว่าที่อยู่เมืองไทย 1 วัน 2 วันแล้วก็ชิมดูนะครับ